สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเขียนพยัญชนะไทยนะคะสำหรับใบงานใบนี้นะคะ คุณครูจะมีพยัญชนะไทยให้สองตัวนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกลอลิงนะคะลอลิงออกเสียงลอ ตัวที่สอง สอเสือออกเสียงสอ ทีนี้เรามาดูว่าลอลิงกับสอเสือมันต่างกันตรงไหนนะคะลอลิงสังเกตลอลิงจะไม่มีหางด้านบน ส่วนสอเสือจะมีหางด้านบน ถ้าคุณครูปิด หางสอเสือแบบนี้นะคะสอเสือจะกลายเป็นลอลิงทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณครูเติมหางปุ๊บ จากลอลิงก็จะกลายเป็นสอเสือทันทีเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเขียนนะคะ คุณครูจะขอทบทวนนะคะ ขอทบทวนรหัสก่อนนะคะ อ่ามีคนอยู่หนึ่งคนนะคะ คุณครูจะยกลูกศรไปข้างหน้า ให้เด็กๆใส่ว่าเดินหน้า คุณครูจะใส่ลูกศรถอยหลังให้เด็กๆจำรหัสว่าถอยหลังนะคะ ทีนี้เวลาเขียนลอลิงนะคะ หรือเขียนพยัญชนะ ทุกตัวจะต้องเริ่มที่หัว หัวก็คือเป็นกลมๆนะคะ ทีนี้เวลาที่จะเขียนลอลิงให้เริ่มที่เส้นด้านล่างสุดนะคะ ด้านล่างสุดจุด ขึ้น เดิน หน้า ขึ้นเส้น ตรง ใส่กระความเล็กๆนะคะ แล้วก็ลงเส้น เฉียง ขึ้นเส้น ตรง แล้วก็ใส่กะลาคว่ำชนเส้นลงมาหนึ่งช่องแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเขียนเอง เด็กๆก็จะต้องจุดที่เส้นด้านล่างสุดนะคะ จุด ขึ้น เดิน หน้า ขึ้นเส้น ตรง ใส่กะลาคว่ำเล็กๆ ลงเส้น เฉียง ขึ้นเส้น ตรง ใส่กะลาคว่ำเลาะเส้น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 ลงมาหนึ่งช่องนะคะ นี่คือหนึ่งช่องนะคะ แบบนี้ลอลิง ทีนี้มาดูสอเสือบ้างนะคะสอเสือต่างจากลอลิงแค่เติมหางนะคะ ส่วนวิธีการเขียนเขียนเหมือนกันนะคะอ่ะเริ่มที่จุดด้านล่างเหมือนกันนะคะ จุด ขึ้น เดิน หน้า ขึ้นเส้น ตรง ใส่กะลาคว่ำเล็กๆ ลงเส้น เฉียง ขึ้นเส้น ตรง ใส่กะลาคว่ำเลาะเส้น เลาะเส้น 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 ลงมาหนึ่งช่อง แล้วก็ใส่หางซ้ำรอยแบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการเขียนสอเสือนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนให้ถูกวิธี เสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปส่งให้คุณครูดูเหมือนทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเขียนลอลิง แล้วก็สอเสือเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ